สวัสดีค่ะวันนี้น้องโฟจะมารีวิว Brown Mini 4WD ครับ
นี่นะครับ ตัวนี้นะก็จะเป็นรถนะครับ รุ่น Brown Mini 4WD นี่นะ
กระบะ
จะเป็นรถกระบะนะ แต่เป็นแบบน่ารักน่ารักอะโครงเป็นหมีอะนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้น้องโฟนจะมารีวิว แล้วก็ประกอบรถรุ่นนี้ให้ชมกันนะครับผมนะครับ ว่าประกอบเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะมันน่ารักมากเลยนะ เป็นรูปหมีอะรถรุ่นเนี้ยนะ โครงตัวนี้เป็นโครงอะไรลูก
FMA
เป็นโครง SMA นะ
แบบนี้
ก็คือเป็นโครงขับหน้าแบบนี้นะครับผมนะครับตัวนี้รถน้องโฟนเต็มไปหมดเลยนะครับ
อันนี้ยังทำไม่เสร็จ
ยังไงก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกด
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ
นะครับโอเคครับเดี๋ยวให้น้องโฟนแกะมาดูนะ ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวในชุดมีอะไรให้บ้างแล้วเดี๋ยวเราจะให้น้องโฟนประกอบนะครับ ตอนนี้นะครับน้องโฟนก็แกะมาแล้วนะเดี๋ยวให้น้องโฟนเอาให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ
มี part A
Part A นะครับก็จะเป็นพวก
ก็เป็นพวก
ฝาปิดเนาะ
ฝาปิด
แล้วก็มี part B เป็น
body
body ใสๆนะน่ารักมากๆนะครับนี่นะอันนี้
อันนี้ part C
แล้วก็ part C จะเป็นล้อแต่ล้อนี่เหมือนจะเป็นยาง
ล้อ hard ยาง แข็ง
super hard แล้วก็จะมีห
hard แบบอันนี้
มีแถมให้ด้วยนะ
น่ารักจังเลยสีชมพู ใช่
มีหมีให้ด้วยนะแม่
เนี่ยแม่
เนี่ยเป็นรถคุณแม่แล้วก็มีอะไรอีกเร็วให้เพื่อนดูก่อน
มีโครง
มีโครงเป็นสีชมพ
สีชูมพูแล้วก็มี
มีหางหลังสีชมพูแล้วก็มีอะไรอีก
หาง จาระบีกับเพา
มีจระบีกับชุดเฟืองไหนชุดเฟืองอยู่ไหนเอามาให้เพื่อนๆดู
นี่เฟืองอยู่นี่
มีชุดเฟืองนี่นะครับมีชุดเฟืองให้1อันนะเฟืองนะครับที่เขาแถมให้จะเป็น 3.5 ต่อ 1 นะครับนี่นะก็คือเป็นชุด high speed นะครับนี่นะครับแล้วก็มีชุดเพลาขับให้นะครับ แล้วก็มีหมี
หมี
นะมีหมีให้
เนี่ยน่าจะใส่กับนี้ได้พอดีเลย
มีหมีให้ มันแปลงกันได้หมดนะครับก็อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ในกล่องนะครับเดี๋ยวเราจะให้น้องโฟนนะทำการประกอบให้ชมนะลืมบอกว่ามีสติกเกอร์ด้วย
ใช่ ใช่
นี่มีสติกเกอร์ให้
ลายน่ารักมากเลย
ลายน่ารักนะครับเดี๋ยวมาดูตอนที่น้องโฟนประกอบนะแล้วเดี๋ยวตอนเสร็จจะออกมาเป็นท่าไหนนะเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับโอเคไปลุยกันเลยครับ นี่นะครับ ตอนนี้น้องโฟนก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของตัวรถก่อนนะ นี่นะครับ สีสันสวยงามมากนะครับ นี่นะ อันนี้คือเดิมๆนะ ยังไม่ได้แต่งอะไรครับ มากับกล่องก็คือประกอบเป็นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังเนาะนะครับ สวยเลยนะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น body นะ ที่น้องโฟนประกอบจะมีน้องหมีนั่งอยู่ข้างใน ตัวหนึ่งนะ นี่ครับ เท่มากๆเลยครับอ่ะเดี๋ยวเราให้น้องโฟนประกอบในส่วนของ body เข้าไปนะ จะได้เห็นเต็มคันนะครับ ว่าเป็นยังไง นี่นะครับ เสร็จแล้ว นี่สวยเลยอ่ะ น่ารักอ่ะ นะครับ สวยเลยนะครับ นี่นะครับ เนี่ยน่ารักเลยอ่ะ นี่นะครับ ให้ดูรอบๆ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ นี่ด้านข้างนะครับ นะครับ แล้วก็นี่เป็นด้านหลัง นี่ครับ นี่ทั้งคันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ ให้ดูครับ นี่อย่างนี้ นี่อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ ด้านหลังเนาะ อย่างนี้ครับ หล่อๆเลยครับ สวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวให้น้องโฟน ถอดมาใส่ฐานให้ดูนะครับ แต่ตัวนี้มันสวยนะ แต่เวลาเราถอด body มันจะติดตรงนี้นิดนึงนะมันจะถอดยากนิดนึงนะครับ
ไม่ลำบาก
เนี่ยตรงนี้นะ
แล้วมันก็แน่นมากด้วย
เวลาถอดฝาปิดแบตก็คือต้องกดตรงนี้นะ กดตรงนี้แล้วก็สไลด์ออกมานะครับ นี่นะ นี่นะครับ ลองเปิดสิ เอาเปิดสิลูกเปิดค้างไว้เลย ให้เพื่อนๆฟังหน่อย นี่นะครับ เป็นเสียง
ฟ้าอย่าแรง
นุ่มมากนะครับ เนี่ย ให้ดูนิ่งเลยเห็นปะดูล้อ
ใช้เครื่องประกอบ
ไม่มีสั่นเลยอะ ล้อนิ่งกริบเลยอะน้องโฟนประกอบเก่งมากนะครับ เนี่ย นะครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยหนึ่งคันนะ เปิดลอง test ให้ดูแล้วนะ เสียงระบบเฟืองอะไรก็ค่อนข้างที่จะนุ่มทีเดียวนะครับ ก็อยู่ที่การประกอบด้วยนะครับ ถ้าประกอบแล้วเฟืองมันขบกันก็จะมีเสียงนิดนึงนะ แต่น้องโฟนประกอบมาหลายคันแล้วนะครับ เนี่ยเรียงกันเต็มเป็นแถวนะ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรถ คันใหม่ของน้องโฟนนี่นะครับ Brown Mini 4WD นะครับ นี่ โคตรสวย นะครับ นี่มีพี่หมีนั่งอยู่ในรถด้วยนะครับครับก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ประกอบให้ชมนะครับแล้วก็รันเฟืองให้ดูนุ่มๆเลยนะครับก็ยังไงก็ฝากกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับไปแล้วบ๊ายบาย